อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านชื่อว่า SAYMASE สไตล์อิซากายะ ซอยเมฆสวัสดิ์บอกเลยว่าทุกเมนูเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะคะ เรามาคุยกับ head chef เชฟกรินยูเจริญ เชฟเบล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
SAYMASE แปลว่ายินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
ดังนั้นวันนี้จะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทั้งหลายมาที่นี่เป็นไงจ๊ะเล่าหน่อยค่ะ
สไตล์ของร้าน SAYMASE นะคะ จะเป็นสไตล์อิซากายะค่ะ อาหารจะเป็น Japanese fusion นะคะ ผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่นยุโรป
ค่ะ
และอาหารไทย วัตถุดิบของเรานำเข้าจากต่างประเทศค่ะ feel บรรยากาศนะคะ จะเป็นญี่ปุ่น homey homey เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ไปเมนูแรกของ SAYMASE สิจ๊ะ
วากิว SAYMASE ซอสเป็นตัว ribeye ฟูราโนะนะคะ จากเมืองฮอกไกโด
ค่ะ
ไปย่างบนเตาหินภูเขาไฟลาวานะคะตัวซอสนะคะเป็นซอส
ค่ะ
SAYMASE ค่ะ เป็นซอสประจำของทางร้านนะคะรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวหวานค่ะ
อืม ดูดีมากแบบว่าเข้มข้นเลย
เมนูต่อไปนะคะเป็น Australian ribeye steak with beef fat fried rice ค่ะ เป็นข้าวฮอกไกโดค่ะ ถึงจะผัดกับซอสไปแล้วก็ยังมีความเป็นเม็ดส่วนตัวเนื้อนะคะจะเป็นเนื้อ
ค่ะ
Australian ribeye ที่เราคัดเลือกมาอย่างดีค่ะ เสิร์ฟในระดับ medium rare ค่ะ
ค่ะ
on top ด้วยไข่ดองค่ะ
อีกหนึ่งจานที่เป็นเนื้อเช่นกันคนรักเนื้อเนี่ยต้องมาเลยไปเมนูที่สามสิจ๊ะ
คานิมิโซะสปาเกตตี้พาสต้านะคะ ผัดกับมันปูญี่ปุ่น
ค่ะ
top ด้วยข้างบนเป็นขาปูซูไวจากญี่ปุ่นนะคะ
ว้าว
และก็มีเป็นไข่กุ้งสีส้มโรยด้านบนเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบเวลาทานค่ะ
อันนี้บอกเลยนะคะมีปูซูไวแล้วก็มีไข่กุ้งเมนูนี้ก็แนะนำไปทูน่าสลัดสิจ๊ะ
สลัดทูน่านะคะ ส่วนตัวผักนะคะ เราจะใช้เป็นตัว filet iceberg ปลอดสารพิษนะคะ
ค่ะ
dressing จะเป็น honey lemon ค่ะ
อื
ทูน่าเราจะเลือกเป็นทูน่าซากุนะคะ
ม
กลิ่นไม่แรงเหมาะสำหรับคนไทยทานกับตัว dressing ค่ะ
อืมแล้วก็นี่เสียได้อย่างนี้เลยนะต้องสุกแบบนี้อันนี้ถึงว่าของจริงค่ะนี่แซลมอน one two three เป็นไงจ๊ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นซีรีส์แซลมอนนะคะ ตัวแซลมอนเรานำเข้าจากนอร์เวย์ค่ะ
ค่ะ
สดทุกจาน
ค่ะ
จัดสรรมาเป็นตัวซาซิมินะคะ เป็นซูชิ แล้วก็เป็นแซลมอน roll ค่ะ
นี่เลยมีทั้งแซลมอนโรมีทั้งซูชิมีทั้งซาชิมินะฮะแซลมอนแบบเกรดพรีเมียมมากๆร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้าทุ่มค่ะ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
จะเปิด สิบเอ็ด โมงถึง ห้าทุ่มครึ่ง หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
มีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อจะเป็นปลาหรือจะเป็นสปาเกตตี้ SAYMASE ยินดีต้อนรับหรีดการันตีให้เป็นอร่อย เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน SAYMASE ตั้งอยู่ที่ถนนศรีบำเพ็ญซอยเมฆสวัสดิ์เข้ามาเจอสามแยกเลี้ยวขวาร้านอยู่หลังแรกโปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส ยินดีเป็นที่สุดค่ะ อยากจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ SAYMASE นะคะ ถนนจันทร์เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนน จะรับสิทธิ์นั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแรกรับสิทธิ์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมโปรโมชั่นของทางร้าน เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า SAYMASE ขอขอบคุณ เอ เอ ที่ช่วยโปรโมทร้านของเรา และอย่าลืมมาใช้สิ่งกันที่ร้านของเราด้วยนะคะ อร่อยและคุ้มค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อน และสวัสดีนะคะ อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆ add ไลน์นะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดค่ะ จะได้มีร้านอาหารในดวงใจอร่อยเลิศ